อะไรคือหวาย
หวายก็ที่ปักระเบิดก็ต้อง
เกียร์สองมันไหวอยู่แล้ว รถเราไม่ได้บรรทุกไง แต่รอบมันจะสูง เมื่อกี้พี่พยายามไล่
เป็นไงเตียงแกมองว่าไข่วะ <laughs> ตอนนี้
รู้แล้ว
รู้ได้ไง
ให้ตานี้ให้ ตาก็จะว่าใครวะ
เมื่อกลับบ้านไม่บอกนะครับ
เฮ้ย ให้เลี้ยง
หอมแดงศรีสะเกษ เช็ดเหงื่อ เช็ดเหงื่อ เฮ็ดคือว่า
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ไหนกันครับ เดี๋ยว แนะนำหน่อยดิ อยู่ไหนนี่
ตอนนี้อยู่ มันจะแทงคนอื่นไหมเนี่ย อ้วนเอ้ย
ฮะ อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษค่ะ
อยู่ศรีสะเกษ ศรีสะเกษมีอะไรครับ
มีพญานาค โอ้ย เขาต้องใส่สีอันนี้ น้องตึงถอดแมสตอนไหนวะ
หายใจไม่ออกเนาะ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ เราอยู่กันที่ไหนครับวันนี้
วัดศรีมงคลรัตนาราม อุทุมพรพิสัย
เชิญชวนนะครับ เชิญชวน ย้อนแสงว่ะ
ยืมเรือแล้วต้องไปขี่ให้หลงขี่สักบาทเลยใช่ไหม บ๊ายบายครับ ดูดูดูพี่น้อง ไปแล้วกลับบ้าน สวยอะพี่ สวยมาก สวยจริงพี่ดู ใจเย็นๆ